ค่ะ
พันเปรมนะ เบมเหรอ
เบม
เบมนะครับเนี่ยครับหวานกรอบเนาะร้านสอมีโชคนะ
ค่ะ
โอเคครับฝากร้านเนี่ยครับผมเข้าใหม่ครับผมเริ่มใหม่นี่มาดูสวยๆเลย เปลือกแดงๆอันนี้หวานโคเนซี่ กล่องละ100นี่ ใบรับประกัน หวาน ยิ่งเหี่ยวยิ่งหวาน บาฮีแดง หวาน ยิ่งเหี่ยวยิ่งหวานนะเนี่ย สวัสดีครับอยู่กับช่องลุงน้อยchannel นะครับวันนี้ลุงน้อยอยู่ที่ตลาดไทนะครับผมเดี๋ยวพามาดูอินทผลัมเพื่อนกำลังเข้าใหม่ครับผมอันนี้ซอยอะไรครับพี่ อันนี้ซอย23นะเพื่อนซอย23อินทผลัมอันนี้อะไรเปรมเหรอ อ่ะขออนุญาตนะ อันนี้ร้านสอมีโชคเนาะสอมีโชคนะครับ 0615527809นะครับสอมีโชคซอย23ตอนนี้มันจะหมดแล้วเหรอครับ
ใช่ค่ะเหลือแค่นี้
จะแค่นี้เนาะมันก็เช้าๆมาเช้าๆเปิดตีอะไรครับ
เปิดเที่ยงคืนค่ะ
เที่ยงคืนถึงกี่โมง
ก็
แล้วแต่ของหมด
บางทีก็11 โมงใช่
11 โมงจะหมดแล้วนะเที่ยงคืน
แล้วแต่ของหมด
อ่ะของเริ่มเข้าแต่ไม่เยอะเนาะยังไม่เยอะนะปกติถ้าเยอะเต็มซอยนี่ เดี๋ยวเพิ่งจะเริ่มออกเดือนไหน ของเยอะๆ
ใจอ่ะ
กรกฎาเนี่ยเนาะ
ใช่ค่ะ
ประมาณวันที่ 25
ประมาณกลางเดือนนี่แหละประมาณนี้แหละ
ประมาณกลางเดือนกรกฎานะครับของก็เริ่มเยอะอันนี้มาดู อันนี้พันอะไรครับ
เบมค่ะ
พันเปรมนะเบมเหรอ
เบม
เบมนะครับเนี่ยครับหวานกรอบเนาะ อันนั้นเดียวกัน
อันเดียวกัน
อันนี้โลเท่าไหร่ครับขออนุญาต
170
โลละ170นะครับผมอันนี้ช่อนี้ประมาณกี่กิโลครับ
มันมีป้ายบอก
อ๋อป้ายกิโลนี่นะ
ใช่
อ๋อป้ายน้ำหนักเนาะ
ป้ายนี่แบบนี้
อันนี้3 โลอ๋อมีแบบนี้นะครับนี่คือป้ายน้ำหนักนะ
3 โล 7
อันนี้หักขั้วให้เรียบร้อยป่ะ
ยังค่ะ
อ๋อ
หัก ครัว2 ขีด
ประมาณ2 ขีดนะครับร้อยเท่าไหร่นะ
170
170อันนี้อันเดียวกัน
ใช่ค่ะ
ราคาเดียวกันนะครับผมก็จะมีน้ำหนักบอกทุกอันนะครับอันนี้ก็5 โลกว่าเนาะ เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ อันนี้อันเดียวกันนะครับเปรม
เหมือนกันค่ะ
เปรมนะครับก็นี่ครับผม ก็จะเหลือ
อยากได้พี่
แค่4ช่อเนาะขออนุญาตนะ
ได้
นี่ครับก็เช้าๆมาประมาณเที่ยงคืนของก็จะเต็มเนาะ
ค่ะ
ไม่ได้มาเดี๋ยวมาสายก็จะประมาณนี้แหละโอเค ฝากนะครับผมร้านสอมีโชคนะ
ค่ะ
โอเคครับฝากร้านเนี่ยครับผม
ไม่กล้าพูด
เอามาฝากร้านเนาะ
ไม่กล้าพูด
โอเค ฝากร้านเนี่ยนะครับผมร้านสอมีโชคนะครับอยู่ที่ตลาดไทคลองหลวงเนาะ ขอบคุณนะครับผมจ้าไปมาได้เลยครับอยู่ที่คลองหลวงตลาดผลไม้ฤดูกาลซอย23ครับผม
อันนี้ช่องอะไรอะช่องนี้ใช่ไหม
ช่องลุงน้อยchannel เดี๋ยวฝากช่องหน่อย นี่จ้ะผมมาจาก YouTube นะ
ค่ะ
โอเคครับ
ลงวันไหนเนี่ย
ก็พรุ่งนี้ ประมาณพรุ่งนี้ครับผม
โอเคค่ะ
ติดตามไว้ก่อนนะ ก็ไปกดติดตามเดี๋ยวลุงเด้งมา
ค่ะ ค่ะ
ก็เอาไปถ่ายทุเรียนมาเมื่อกี้เดี๋ยวลงทุเรียนก่อนแล้วก็ไล่ๆไปเนาะ
อ๋อ อ๋อโอเคค่ะ
ขอบคุณครับผม อันนี้ครับมาดูร้านต่อไปร้านแอด ออมนะครับผมจำหน่ายผลไม้ตามฤดูกาลเบอร์โทรตามนั้นนะครับ 0858798929 นะครับผมมาดูอินทผลัมตอนนี้เข้าใหม่ครับผมเริ่มใหม่นี่มาดูสวยๆเลย นี่ครับอินทผลัม สวยๆเลยครับผม อันนี้พันธุ์อะไร เนี่ยครับเดี๋ยวมาดูเนี่ยครับผม นี่ แกแน่นอนครับหวานมันนี่เดี๋ยวขอชิมหน่อยนะมาชิมให้ดูชิมเลย หวานแล้วครับ มาได้เลยนะอยู่ที่ตลาดไท อินทผลัม โอ้หวานหวานหวานเนี่ยน้ำหนักประมาณ11 โล นี่11 โลครับ นี่น้ำหนัก11 โลครึ่ง ข้าว4 โล 4 โลกว่าก็มีครับ อ๋อ อันนี้พันอะไรนะ ไม่รู้อ่ะ ขออนุญาตนะครับ
จ้าจ้า
อันนี้พันอะไร
อันนั้นปลาฮีแดงพี่
อ๋อบาฮีแดง โลเท่าไหร่จ๊ะ
180 บาท
180 บาทครับบาฮีแดง หวานนะครับผมนี่ละลายยิ่งหวานบาฮีแดง180 บาทครับ บาฮีแดงมาได้เลยนะนุ่นแทนไปครับเยอะนะ มาใหม่ๆแล้วครับตอนนี้ ของเข้าเยอะครับข้างในก็มีนะ นี่ หวานหวานหวานบาฮีแดงมาได้เลยครับอยู่ที่ ซอย23นะครับตลาดผลไม้ฤดูกาลครับผม ตลาดไทคลองหลวงปทุมธานีเข้ามาเรื่อยๆหน่อยนะครับผมประมาณกลางซอยนะ เพราะว่าตอนนี้เริ่มเพิ่งเริ่มออกนะครับผม ของเข้าเยอะเลยครับมาเลย อันนี้พันอะไรป้า <laughs> กินอย่างเดียวเหรอ เดี๋ยวลองมาชิมให้ดูอันนี้พันอะไรจ๊ะ
อันนี้โคลซี่พี่
โคเลซี่เนาะโลเท่าไหร่ครับ
160 บาท
160 บาทโคเนซี่ขออนุญาตชิมหน่อยนะ โคเนซี่โคเนซี่ เขาจะแดงๆหน่อยเปลือกแดงๆ อันนี้หวานโคเนซี่ เม็ดรีบครับ จะรีบไปไหนเรียนอ่ะ160 บาท โคเนซี่160อันนี้180บาฮีแดงบาฮี อ่ะ ไปดูกล่องกัน ขออนุญาตนะครับนี่กล่องละ100มา ถึงกล่องก็มีครับ กล่องละ100นี่ บาฮี โคเนซี่ อันนี้พันอะไรวะ อันนี้พันอะไรจ้าพี่ เดี๋ยวนะ ขอหนึ่งครับอันนี้
อันนั้นปลาฮีแดงจ้า
โอ้บาฮีแดงกล่องละ100หมด นี่100อันนี้80 บาท80 บาทครับเพื่อน มาได้เลยแอดออมนะ นี่ อยู่ที่นคร ตลาดฤดูกาลครับผม
พี่มันไม่
ได้เลยครับมาได้เลยนะนี่ครับ
เยื่อกลาง
ฝั่งนี้ล่ะ อันนี้ก็ประมาณ180 บาทครับเพื่อน
ใส่ในนี่
นี่ครับทุกคนมาได้เลยนะอยู่ที่ตลาดไทครับผม ซอย23นี่ครับลูกค้ามาดูมาเขียนให้ดูลูกค้านะ <coughs> 100ครับผม อร่อยอร่อยนี่60 บาทก็มี ที่ซื้อไปทานเองแหละครับ ใช่ครับ อร่อยไหม กำลังเนาะหวานกรอบแล้วครับผม ซื้อทานก็ได้ซื้อปีกก็ได้ครับมาได้เลยนะซื้อใครจะซื้อไปทานก็มาแวะมาเลยอยู่ที่ซอย23นี่ร้านแอดอ้อมนะครับผมหรือจะเอายกช่อไปขายเนี่ย ช่อนี้ก็ประมาณ8 กิโลกว่าโลร้อย ประมาณ180 บาท170 บาทแล้วแต่ยี่ห้อนะแล้วแต่สายพันธุ์เนาะอันนี้โลเท่าไหร่ครับพี่
180
180 บาทเท่ากันกับฝั่งนู้นครับผม มาได้เลยครับเปิดทุกวันเนาะ กี่โมงครับ
เปิดตี 3
เปิดตี 3เนาะ ถึงกี่โมงครับเปิดขายถึงกี่โมง
ถึง 4 โมงเย็น
ทุกวันไหม
จ้ะ
ตี 3ถึง 4 โมงเย็นนะครับมาได้เลยนะ ซื้อไปกินกล่องเดียวก็ขายครับผมหรือจะซื้อไปขายต่อ เป็นกิโลเป็นช่อแบบนู้นนะเห็นไหมข้างในเยอะนะครับผมมีอย่างนี้ทุกวันนะ มาได้เลยครับผมโอเคพี่ขอบคุณมากนะครับพี่นะครับขายดีๆแนะนำให้ครับผมไป เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้นะครับผมพี่ขออนุญาตนะครับพี่สวัสดีผมมาจาก YouTube ครับ เดี๋ยวมาแนะนำให้ อันนี้พันธุ์อะไรครับ
พันโคเนซี่
โคนาซี่เนาะโลเท่าไหร่ครับ
โลละ 150
อันนี้ YouTube ครับผมฝากช่องหน่อย ร้อยเท่าไหร่นะ
อะไรนะคะ
ร้อยเท่าไหร่
150
150 บาทเนาะ อันนี้6 โลเนาะมาจากไหนครับ
มาจากกาญจนบุรี
กาญจนบุรีเนาะโคนาซี่มีพันเดียวเหรอ ไอบาฮียังไม่ออกเนาะอันนี้ออกก่อนเนาะ
ยังไม่ออก
สวยๆเลยนะ แล้วก็เป็นกล่องก็มีกล่องเท่าไหร่ครับ
กล่องละ50
กล่องละ50 บาทครับเพื่อน
อันนั้นมันเป็นของทาง
นี่ โคไนซี่แดงเหรอ
โคเนซี่แดง
มาจาก กาญจนบุรีเนาะ กาญจนบุรีอร่อย อร่อยรสชาติดี
จริงๆเดี๋ยวนี้รสชาติเหมือนกันหมดเลยแต่แค่การมันแบบว่าเขาปลูกก่อนเขาก็เลยแบบว่าความรู้มากกว่า
อ๋อเลยดังก่อนเนาะ ขึ้นชื่อเนาะ กาญจนบุรีแต่ว่าไว้กินมันอร่อยกว่านะผมว่าความคิดผมนะ
เหมือนเขาแบบมีความรู้มีเทคนิคเพิ่มมามากกว่า
มีความรู้เนาะ อ๋อทำให้มันดีกว่าเขา แล้วก็เก็บแก่คุณภาพดีเนาะแต่บางเจ้าก็ปลูกใหม่มันอาจจะไม่คุณภาพไม่ดีเท่าเนาะ ใช่ใช่อันนี้คือแหล่งกำเนิดเลยนะอยู่ที่กาญจนบุรีอำเภออะไรครับ
คะ
อำเภออะไรอำเภอเมือง
ไม่รู้เหมือนกันอำเภออะไรรู้แค่ว่ามาสวนมาจากการ
เลย <laughs> อ๋อรู้แต่มาจากสวนมาจากการเนาะโอเคอันนี้เปิดกี่โมงครับตีอะไรเปิดตีอะไรร้าน
ที่สองค่ะ
ตี 2นะครับเปิดถึงกี่โมงครับ
จนกว่าจะหมดนะคะ
ก็จะหมดเนาะก็ประมาณ
เหนื่อยๆอะ
5 โมงเย็นใช่ไหม
ประมาณ
4-5 โมงเย็นนะทุกวันไหมครับ
ค่ะ
ทุกวันเนาะชื่อร้านอะไร
ยังไม่ได้เอาป้ายติดพอดีเดี๋ยวเขาจะย้ายร้าน
ยังไม่มีป้ายเนาะ อ๋อเดี๋ยวขยับร้านนะก็มาดูได้นะครับเดินมาเลยอยู่ซอย 23 ผลไม้ฤดูกาลครับตลาดไทคลองหลวงปทุมธานีตอนนี้เพิ่งจะออกเนาะ ออกเยอะๆช่วงไหนเดือนที่จะออกเยอะๆเดือนหน้าเดือนนี้ปะ
เดือนนี้ค่ะเริ่มออก
ประมาณกลางเดือนได้ไหม ของจะเริ่มออกเยอะ
เดี๋ยวอาทิตย์หน้าก็ออกเยอะ
อ๋ออาทิตย์หน้าจะเยอะนะครับก็คือ วันนี้ลุงน้อย มาพามาดูก่อนของเพิ่งจะเริ่มออกนะ อาทิตย์หน้าจะของเข้าเยอะครับผมก็อาจจะเต็มซอยเนาะ
ใช่
ของเยอะจริงอลังการเลยมาได้เลยครับแนะนำเลยใครจะซื้อไปขายต่อหรือจะซื้อไปกินกล่องสองกล่องก็ได้เนาะ อันนี้ขายยกช่ออย่างเดียวเนาะ
ค่ะยกช่ออย่างเดียวค่ะ
<laughs> ไม่ได้แบ่งเหรอ
ไม่ได้แบ่ง
<laughs> แบ่งสักกันได้ไหม ขายไหม
แบ่งไม่ได้
<laughs> แบ่งไม่ได้แล้วหยอกหยอก จ้ะ เอาไปกินก็แค่นี้ครับผมกล่องละเท่าไหร่นะ
50ค่ะแต่ถ้าเป็นของค้าง
50 บาท ตากล้องกินไหมครับตากล้องกินไหม
ของแบบ
<laughs> 50 บาทกินไหม แอดมินกินไหม
มันไม่เสียนะคะ
50บาท ไม่เสียเนาะมันยิ่งหวานเนาะ
มันสุก
ยิ่งเหี่ยวยิ่งหวานเดี๋ยวซื้อไปกินทั้งกล่อง แนะนำหน่อยอันไหนหวาน เหมือนกันไหม
เหมือนกันแหละค่ะ
อ่ะเดี๋ยวพี่อุดหนุนกล่องหนึ่งเดี๋ยวขอชิมก่อน หวานไหม หวานหวานนี่แล้วอ่ะเอากล่องหนึ่งเดี๋ยวซื้อเนี่ยครับเดี๋ยวชิมให้ดูโคเนซี่เนาะ
เคยทานสีแดง
เคย
มันต้องมันต้องกัดทางยาวอ่ะทางได้ทางขวาเออ
นี่เหรอ ขวางเนี่ย ต้องกัดขวางนะ
แต่ว่ามันต้องกัดเข้าไปลึกๆหน่อย
กัดขวางนะอย่าไปกัดตูดอย่างนี้นะมันจะหวานเนาะ
มันจะฝาด
มันถ้าไปกัดอย่างนี้จะฝาดเทคนิคนะครับกัดอย่างนี้จะฝาดนะครับ ต้องกัดขวางแบบนี้
ต้องกัดเข้าไปลึกๆอ่ะเคี้ยวนานๆ
หวานหวานเลยไม่ฝาดครับ หวานเจี๊ยบเลยเนี่ยรับประกัน หวาน ยิ่งเหี่ยวยิ่งหวานเม็ดก็รีบ อร่อยอร่อย อ่ะ หวานหวาน สีแดงเลยเราซื้อไปกินกัน อ่ะโอเคครับผมก็ขอบคุณมากนะครับผม ครับสวัสดีครับผมแต่แนะนำให้นะ จ้ะโอเคไป อร่อยไหมกล่องไหนอร่อยหวานหวาน
อะไรก็ได้ค่ะ
กล่องไหนก็ได้เนาะ เดี๋ยวซื้อไปกินครับผมเนี่ยน้อยซื้อสีแดงไปเลยนะ อ่ะอันนี้แหละกล่องเท่าไหร่
ร้อย
100เนาะนี่ครับ100ซื้อแล้วก็กินเลยนะ อ่ะ นี่จ้ะ โอเคแล้วใส่ด้วยกัน ไปซื้อไปฝากแม่บ้านเดี๋ยวตากล้องด้วยตากล้องมาดูใกล้ๆแล้วจะกินให้ดู นี่นะ อันนี้บาฮีแดงบาฮีครับผมเมื่อกี้โคเนซี่ นะชิมให้ดูเนี่ยกัดในด้านขวางนะครับนะกัดด้านยาวนะอย่าไปกัดอย่างนี้นะครับอย่าไปกัด ด้านสั้นนะขวางแบบมันจะฝาดอันแบบนี้จะหวานกัดลึกๆนะครับผมให้ครึ่งเม็ดไปเลยอ่ะ แบบนี้ อร่อยอร่อยหวานนะครับเนี่ยไม่ฝาดเลยไม่ฝาดรับประกัน นี่ ปลาฮีแดง หวาน ยิ่งเหี่ยวยิ่งหวานนะเนี่ย อร่อยนะ ไปเดี๋ยวกินในรถ อ่ะโอเคครับผมเดี๋ยวเราพามาชมนะครับผมอินทผลัมบาฮีแดงแล้วก็ อันนี้อะไรนะโคเดซี่เนาะ จากโคเดซี่แดงมีสรุปนะครับก็180 160นะครับผมแล้วก็เป็นกล่องละ100แล้วก็มีกล่องละ50 บาทครับ บาฮีแดงฝั่งนู้นนะค่ะฝั่งนู้นก็ราคาเดียวกันครับผมนี่นะครับผมก็มาได้เลยครับของเพิ่งจะ เริ่มมานะครับผมว่าอาทิตย์หน้าของจะเข้าเยอะนะเพื่อนนะประมาณ กลางเดือนครับอยู่ที่ตลาดไท ซอย 23ครับคลองหลวงปทุมธานีก็เข้ามารับชมแล้วก็ มาซื้อกันได้เลยครับผมรับรองว่าของอร่อยตอนนี้แก่จัดนะครับผม ก็ได้ฤดูการกินอินทผลัมก็ลุงน้อยก็พาชมนี่ครับมันมีแค่ไม่กี่ร้านนะแต่ว่าของ เริ่มเข้าแล้วครับก็ มาได้เลยครับผมโอเค ลุงน้อยก็พาชมแค่นี้ก่อนก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับลุงน้อยนะครับเจอกันคลิปใหม่ครับสวัสดีครับผมโอเคครับ